เมื่อปีพ.ศ. 2482 สมัยนั้นพื้นที่ทางจังหวัดในภาคอีสานตอนบน คือหนองคาย บึงกาฬ นครพนม ยังมีสภาพเป็นป่าดง เสือช้างชุกชุม แต่ผู้คนพลเมืองมีน้อย ประกอบอาชีพทำไร่ไถนาหาของป่าเลี้ยงชีวิต มีหมู่บ้านชายดงอยู่หมู่หนึ่ง ชื่อบ้านนาสิงห์ ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธและนับถือผีสืบต่อกันมา หลังหมู่บ้านไปประมาณเกือบ1 กิโลเมตร มีวัดเล็กๆอันเป็นศูนย์รวมใจอยู่วัดหนึ่ง ทุกๆเช้า พระภิกษุและสามเณรจะพากันอุ้มบาตรเดินออกมาโปรดสาธุชนชาวบ้านให้ได้ใส่บาตรทำบุญ วิถีของชาวบ้านนาสิงห์ดำเนินไปด้วยความสุขสงบเรื่อยมา แต่แล้วต่อมาวันหนึ่ง ได้มีชายต่างถิ่นอายุประมาณ50 ปีเศษ รูปร่างสู้ผอม เดินสวนเซเข้ามาหยุดพักนอนที่ศาลากลางหมู่บ้านด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อยหิวโหย ชาวบ้านทั้งหลายรู้สึกเวทนาสงสารจึงนำอาหารไปให้กินแล้วไต่ถามความเป็นมา ชายคนนั้นก็ตอบว่าแกชื่อตาโด เป็นคนไร้ญาติขาดมิตรไม่มีที่พึ่งพิง ชาวบ้านรู้ดังนั้นจึงปรึกษากันโดยให้แกไปพักอยู่ที่วัดพร้อมกับแนะนำแกว่า นี่ตาโด แกไปอยู่ที่วัดนะ ช่วยพระกวาดวัดตักน้ำใส่โอ่งก็ได้ แล้วจงขอข้าวพระท่านกิน ทำตัวให้ดี อย่าเกียจคร้าน แกจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป นับตั้งแต่นั้นตาโดจึงได้ไปอาศัยอยู่ใต้ถุนศาลาวัด ตาโดตอนไปอยู่ใหม่ๆ 5-6 วันแรกก็ทำท่าขยันขันแข็งดี ช่วยทำโน่นทำนี่ แต่พอเวลาผ่านไปก็ค่อยๆเผยธาตุแท้ พระและสามเณรสังเกตเห็นว่าแกสูบฝิ่น เพราะสมัยนั้นยังมีฝิ่นขายโดยถูกกฎหมาย นายอากรชาวจีนรับฝิ่นมาจำหน่ายแล้วเสียภาษีให้รัฐบาล ตาโดพอหิวฝิ่นไม่มีเงินซื้อ แกก็จะลอบขโมยของวัดไปขายทีละชิ้นสองชิ้น เป็นเสื่อบ้างหมอนบ้าง จะขโมยไปขายอยู่เรื่อยๆ พระและสามเณรพอรู้พฤติกรรมก็ต่างพากันดุตักเตือน นี่ตาโด แกขโมยของสงฆ์ไปขาย เป็นบาปเป็นกรรมนะ ตาโดก็หน้ามึนปฏิเสธว่า ผมไม่ได้เอาไป ผมไม่ได้เอาไป โกหกระวังนะตายไปก็จะต้องไปเกิดเป็นเปรตหากแกไม่เลิกนิสัยนี้แกก็จงออกจากวัดไปเสีย พระต่างขับไล่แต่คนติดฝิ่นนั้นจิตใจมืดบอดไม่มีความละอายตาโดหน้าด้านไม่ยอมไปอยู่เบียดเบียนพระเจ้าพระสงฆ์อยู่เช่นนั้น ตาโดไม่ได้ขโมยแต่ของภายในวัดบางวันแกก็จะเดินเสื่องเสื่องเข้าไปในหมู่บ้านเห็นจอบเสียมมีดเคี้ยวเกี่ยวข้าวของใครเผลอวางไว้แกก็จะหยิบจะลักเอาไปขายซื้อฝิ่นมาสูบทั้งสิ้นสร้างความเอื่อมระอาให้กับพระและชาวบ้านนาสิงห์เป็นเวลานานหลายเดือน จนกระทั่งวันหนึ่งหลังออกพรรษาเข้าหน้าหนาวพระและสามเณรได้สังเกตเห็นตาโดนอนสมและร้องครวญครางอยู่ตลอดเวลา สามเณรเมตตาเอาข้าวไปให้กินแกก็ไม่กิน ตาโดแกเป็นอะไรเหรอ สามเณรถาม ขอเงินซื้อฝิ่น ขอเงินซื้อฝิ่น หิวฝิ่นเหลือเกิน ใจจะขาดแล้วแกพูดครวญครางด้วยความทุกข์ทรมาน พระและสามเณรไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไรจึงปล่อยให้แกนอนร้องอยู่ตามลำพังตามยถากรรม วันต่อมาสามเณรรูปหนึ่งได้วิ่งมาบอกพระว่า ครูบาตาโดตายแล้วนอนตายอยู่ใต้ถุนศาลาครับ พระในวัดจึงให้สามเณรไปบอกชาวบ้านชาวบ้านมาดูแล้วก็พูดว่า มันลงแดงตาย มันหิวฝิ่น ศพของตาโดจึงถูกนำไปฝังในป่าช้าไม่มีใครเสียดายอาลัยอาวรณ์เพราะตอนมีชีวิตอยู่ตาโดไม่ทำความดีเลยมีแต่ประมาทมัวเมาในชีวิต จบสิ้นกันสักทีต่อจากนี้ไปของวัดของสงฆ์จะได้ไม่หายอีก 4-5 เดือนที่มันมาอยู่ข้าวของสูญหายไปมากทีเดียว พระและชาวบ้านต่างพูดบอกกัน แต่เรื่องราวมิได้จบสิ้นลงเพียงเท่านั้นหลังจากตาโดตายไปได้ไม่กี่วันก็มีเหตุการณ์ลึกลับขึ้น คืนวันหนึ่ง ขณะที่พระและสามเณรกำลังนอนหลับกันอยู่ภายในกุฏิท่ามกลางบรรยากาศยามดึกที่หนาวเย็น จู่ๆเสียงกลองใบใหญ่ก็ดังขึ้นมันดังตึง ตึง ตึง ไม่รู้ว่าใครมาตีพระทุกรูปต่างพากันตื่นจุดตะเกียงร้องถามกันว่า ท่านเสียงใครมาตีกลอง ตีทำไม ไม่รู้สิใครมาตีก็ไม่รู้ผมก็นอนหลับอยู่เหมือนกัน พวกสมณเณรหรือเปล่า สมณเณรสองรูปก็บอกว่า พวกผมก็ไม่ได้ตีครับ ด้วยความสงสัยจึงพากันถือตะเกียงไปส่องดูที่หอกลอง พอไปถึงก็ได้เห็นคนคนหนึ่งกำลังตีกลองยืนหันหลังให้พระและสมณเณรต่างพากันสะดุ้งจนขนลุกเกลียวชายลึกลับคนนั้นไม่ใช่ใคร ตาโดตาโด ทุกคนพากันตะลึงอุทานแล้วฉับพลันร่างที่เห็นอยู่นั้นก็หายวับพวกหมาภายในวัดก็โกงคอหอนเสียงโหยหวน ผีตาโดหลอกหลอนพระและสมณเณรแทบทุกคืนแกล้งเคาะประตูหน้าต่างบ้างเอาก้อนหินโยนใส่หลังคากุฏิบ้างตีกลองเล่นตอนกลางคืนบ้าง จนพระและสมณเณรต่างหวาดกลัวทนไม่ไหวพากันย้ายหนีออกจากวัดไปจนหมดสิ้นในที่สุดวัดนั้นจึงกลายเป็นวัดร้างใครเข้าไปพักอาศัยไม่ได้ผีตาโดหลอกหลอนให้กลัวจนเตลิดหนีไป ชาวบ้านนาสิงห์ทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้อย่างไรจึงจำใจต้องปล่อยให้วัดกลายเป็นวัดร้างที่วังเวง กาลเวลาผ่านพ้นไปนานประมาณ3 ปีมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อพระภิกษุนูพระภิกษุนูรูปนี้เป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์วัง ฐิติสาโร พระอาจารย์วังท่านเป็นพระธุดงค์กรรมฐานชอบพาพระและสมณเณรเดินธุดงค์ไปปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมตามป่าเขาลำเนาไพร ปีนั้นคณะธุดงค์ของพระอาจารย์วังและพระภิกษุนูเดินทางไปปักกลดอยู่ชายดงใหญ่ พระภิกษุนูนึกขึ้นมาได้ว่าบ้านนาสิงห์นั้นมีญาติของตนพักอาศัยอยู่หลายคนจึงอยากจะแวะไปเยี่ยมเยียนบ้างเพราะไม่ได้พบกันมานานหลายปี พระภิกษุนูจึงขออนุญาตท่านพระอาจารย์วังผู้เป็นครูบาอาจารย์ว่า ท่านพระอาจารย์ครับหมู่บ้านนาสิงห์ชายดงโน้นมีญาติผู้ใหญ่ของผมหลายคนอาศัยอยู่ผมจะขออนุญาตไปเยี่ยมสัก2 วันแล้วจะรีบกลับมานะครับ อ๋อท่านมีญาติอยู่บ้านนาสิงห์เหรอไปเถอะคณะธุดงค์ของเราจะพักรออยู่ที่นี่เมื่อท่านกลับมาแล้วจะเดินธุดงค์กันต่อไป เมื่อได้รับคำอนุญาตจากครูบาอาจารย์พระภิกษุนูจึงแบกกลดสะพายบาตรเดินลัดป่าไปยังหมู่บ้านนาสิงห์พอไปถึงได้พบกับญาติเหล่าญาติก็ต่างดีอกดีใจพากันมาต้อนรับ นิมนต์อยู่นานๆนะท่านนู ญาติของท่านพากันเอ่ยนิมนต์ อยู่นานไม่ได้หรอกโยมลุงอาตมาเดินธุดงค์มากับครูบาอาจารย์จะมาอยู่เพียงคืนเดียวเท่านั้นพรุ่งนี้ตอนสายๆก็จะขอลาไป วันนั้นเราญาติพี่น้องพากันมาห้อมล้อมสนทนาเต็มบ้าน พอใกล้ค่ำพระภิกษุนูจึงว่า โยมลุงใกล้ค่ำแล้วอาตมาเหนื่อยเหลือเกินอยากจะนอนพักผ่อน พวกญาติโยมต่างก็พากันบอกด้วยความยินดีว่า งั้นไปนอนบ้านผมไปนอนบ้านผม แต่พระภิกษุนูปฏิเสธโดยบอกว่า ไม่รบกวนละโยมอาตมาจะขอไปนอนที่วัดพรุ่งนี้เช้าจะเข้ามาบิณฑบาตฉันแล้วก็จะขอลาเดินธุดงค์ต่อไปกับครูบาอาจารย์ ทันใดนั้นเหล่าญาติโยมในหมู่บ้านก็ต่างพากันห้ามปรามว่า ท่านหนูวัดนั้นพักไม่ได้ไม่มีพระอยู่เลยเป็นวัดร้างมา3 ปีแล้ว อ้าวพระไปไหนหมดละโยมพระภิกษุนูถามด้วยความสงสัย ท่านเอ๋ยผีมันดุมันหลอกหลอนจนพระเณรหนีไปหมด เหล่าโยมชาวบ้านนาสิงห์เล่าเรื่องราวของผีตาโดตนนั้นให้พระภิกษุนูได้ฟัง นอนบ้านเรานี้แหละ ญาติโยมพากันชักชวนแต่พระภิกษุนูไม่กลัวท่านบอกว่า ไม่เป็นไรโยมอาตมาพักได้ไม่ต้องห่วงอาตมาหรอก บอกแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินลงเรือนญาติโยมหลายคนก็พากันไปส่งด้วยความห่วงใยพอไปถึงวัดร้างแล้วพากันกระซิบบอกว่า ท่านหนูหากเจออะไรก็ให้รีบไปหาพวกเรานะพวกเราเป็นห่วงท่าน กระซิบบอกแล้วพากันออกจากวัดไปทันทีด้วยความกลัว พระภิกษุนูขึ้นไปยังกุฏิว่างหลังหนึ่งใกล้กับหอกลองกางมุ้งกลดแล้วไหว้พระสวดมนต์พอเป็นพิธีแล้วเอนตัวลงนอนด้วยความเมื่อยล้าไม่นานก็หลับไป ประมาณสัก3 ทุ่มท่านสะดุ้งรู้สึกตัวตื่นเพราะได้ยินเสียงกลองดังตึง ตึง ตึง ลั่นมาในความมืดท่านลุกขึ้นนั่งใจเต้นว่าเป็นสิ่งผิดปกติมืดค่ำ3 ทุ่มเศษอย่างนี้ในวัดร้างใครจะมาตีกลองท่านจึงรวบรวมความกล้าจุดเทียนขึ้นเปิดหน้าต่างมองออกไปทางหอกลองท่ามกลางแสงจันทร์กลองก็ดังตึงตึงตึงแต่ไม่เห็นตัวคนตีพระภิกษุนูขนลุกสู้คิดว่าคงถูกผีหลอกเข้าแล้วจึงรีบนั่งสมาธิภายในมุ้งกลดแล้วแผ่เมตตาแต่บัดดลท่านก็ต้องผวาเพราะมีเสียงดังซ่า ซ่า กราวกราว คล้ายมีคนเอาหินก้อนเล็กๆจำนวนมากหว่านใส่หลังคาสังกะสีกุฏิของท่านพอเสียงหว่านหินเงียบไปสักพักก็เกิดเสียงอย่างใหม่ติดตามมาเป็นเสียงเดินดังกุกกักกุกกักช้าๆขึ้นมาที่กุฏิของท่านและหยุดนิ่งอยู่ จากนั้นประตูกุฏิก็ค่อยๆถูกดันเปิดออกดังแอดพระภิกษุนูลืมตาจ้องมองเห็นบานประตูเปิดได้เองทั้งๆที่ก่อนนอนท่านลงกลอนปิดไว้ พระภิกษุนูใจเต้นไม่เป็นซัมรวบรวมกำลังใจเปิดมุ้งกลดลุกออกไปแต่ไม่เห็นมีใครท่านจึงดันประตูและใส่กลอนไว้ดังเดิม แล้วรีบเข้ามานั่งในมุ้งกลดครู่เดียวเท่านั้นพลันประตูก็ถูกดันให้ค่อยๆเปิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง เสียงดังแอดทำให้ท่านขวัญหาย ผีหลอกเราแล้วผีหลอกเราแล้ว ความกล้าที่มีอยู่หายไปมีแต่ความหวาดกลัว ท่านแข็งใจลุกขึ้นไปปิดประตูลงกลอนอีกหนเป็นหนที่สาม ปิดประตูแล้วก็กระโจนลงจากทางหน้าต่างวิ่งเตลิดออกจากวัดฝ่าความมืดไปจนถึงหมู่บ้านอันเป็นที่พักของญาติโยม ผี ผีหลอกอาตมา พระภิกษุนูตัวสั่นงันงกญาติโยมก็ต่างพากันมาห้อมล้อมสอบถามและปลอบโยน อย่ากลัวท่าน ท่านปลอดภัยแล้วจงนอนที่บ้านของพวกเรานี้แหละ พระภิกษุนูจึงได้ประจักษ์แก่ตนเองว่าผีที่วัดร้างนั้นมีอยู่จริงๆ รุ่งเช้าฉันเช้าแล้วพระภิกษุนูได้บอกแก่ญาติโยมว่า ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาจะไปก่อนจะรีบไปตามพระอาจารย์ของอาตมาให้มาช่วยปราบผีตนนี้ ญาติโยมก็ต่างบอกว่า ท่านเอ๋ยหากปราบมันได้ก็จะเป็นบุญของพวกเราเจ้าผีตนนี้มันน่ากลัวเหลือเกิน พระภิกษุนูรีบไปยังชายดงซึ่งท่านพระอาจารย์วังปักกลดรออยู่พอไปถึงเล่าเรื่องราวของผีวัดร้างที่น่ากลัวตนนั้นให้ท่านได้ฟังและนิมนต์ว่า พระอาจารย์ครับไปช่วยชาวบ้านด้วยเถอะชาวบ้านเขากลัววัดก็กลายเป็นวัดร้างไปแล้ว ฝ่ายท่านพระอาจารย์วังฐิติสาโรครั้นได้ฟังจึงตอบรับนำพาพระเณรคณะธุดงค์เดินทางไปยังวัดร้างบ้านนาสิงห์ในทันที เมื่อไปถึงท่านก็ให้พระและเณรกางกลดรวมกันอยู่บนศาลาส่วนท่านพักอยู่ในกุฏิหลังน้อยข้างหอกลองพอมืดลงท่านก็ออกไปเดินจงกรมบนลานดินจุดเทียนปักไว้ที่ปลายทางจงกรม ขณะเดินท่านก็รับรู้ถึงสิ่งประหลาดมีคนลึกลับคนหนึ่งเดินย่องย่องตามหลังท่านพอท่านหันกลับไปมองก็ไม่เห็นว่ามีใคร สุดทางจงกรมท่านหันหลังเดินย้อนกลับมันก็แวบมาทางหลังย่องเดินตามท่านรบกวนสมาธิของท่านอยู่ตลอดเวลาท่านรำคาญจึงเดินกลับขึ้นกุฏิแล้วนั่งภาวนาเจ้าผีนั่นมันก็ยังตามไปรบกวนมันตีกลองและสาดหินก้อนเล็กๆใส่หลังคากุฏิของท่านแทบทั้งคืน ท่านก็พยายามอดทนแผ่เมตตาให้มัน วันที่สองตอนกลางคืนท่านก็ลงไปเดินจงกรมที่เดิมอีกเจ้าผีตนนั้นมันก็ยังคงรบกวน เดินย่องย่องตามหลังของท่าน ท่านจึงดุมันว่า นี่เจ้าผีแผ่เมตตาให้ก็ไม่รับจะมารบกวนทำไมอาตมาจะเดินจงกรม ท่านบอกกับมันแต่เจ้าผีมันดื้อด้านคล้ายจะลองดีท่านมันยังคงเดินย่องย่องตามหลังของท่านอยู่อย่างนั้น ท่านจึงบอกกับมันขึ้นอีกว่าหยุดนะหากไม่หยุดรบกวนจะได้เห็นดีกันเดี๋ยวนี้แหละ พอดุมันแล้วท่านเอาผ้ารัดประคตของท่านออกจากเอวเงื้อขึ้นสะบัดกวัดแกว่งตีไปในความมืดคราวนี้ได้ผลเสียงเจ้าผีนั่นร้องโอ้ยออกมาคำหนึ่งแล้วกระโจนพรวดหนีขึ้นไปบนต้นฝรั่งข้างทางจงกรม มันไต่ขึ้นไปบนต้นฝรั่งจนกิ่งฝรั่งโอนเอ็นยวบยาบดังสู้ซ่าสู้ซ่า หนีขึ้นต้นไม้เหรอเก่งจริงหนีทำไมเล่าขึ้นต้นไม้แล้วก็อย่าคิดว่าจะพ้นนะจะมัดไว้ที่นี่แหละ บอกแล้วท่านก็อธิษฐานจิตด้วยสมาธิฌานเอาผ้าประคตเอวมัดไว้ที่โคนต้นฝรั่งต้นนั้นแล้วท่านก็กลับกุฏิปรากฏว่าคืนนั้นเงียบสงบไม่มีเสียงผีตีกลองและหว่านหินรบกวนเลย พอรุ่งเช้าขึ้นพระภิกษุนูถามขึ้นว่า พระอาจารย์ครับทำไมผีตนนั้นมันเงียบไป พระอาจารย์วังจึงบอกว่า โน่นฉันจับมันมัดไว้ที่ต้นฝรั่งโน่นลงโทษมันให้สำนึกตัว พระภิกษุนูและเพื่อนพระเดินไปที่ต้นฝรั่ง เห็นภาพประหลาดกิ่งฝรั่งไหวสั่นยวบยาบยวบยาบทั้งที่ขณะนั้นก็ไม่มีลมพัดมาเลยพระอาจารย์วังลงโทษเจ้าผีตนนั้นปล่อยให้มันตากแดดตากลมอยู่บนต้นฝรั่งเป็นเวลา2 วันจึงได้ดึงผ้าประคตเอวของท่านออกแล้วบอกว่า จำไว้นะเจ้าผีต่อไปอย่ามารบกวนพระเจ้าพระสงฆ์อีกจงไปอยู่ที่อื่นพรุ่งนี้จะบอกให้ญาติโยมชาวบ้านเขาทำบุญอุทิศให้จงคอยรับเอา พระอาจารย์วังบอกกับมันแล้วให้พระภิกษุนูไปบอกญาติโยมมาทำสังฆทานอุทิศให้กับผีตาโดในตอนบ่ายใกล้ค่ำของวันต่อมาซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านเสร็จภารกิจในการทำมาหากิน พิธีสังฆทานอุทิศให้ผีตาโดดำเนินไปจนเสร็จสิ้นพอพระสวดอนุโมทนาให้พรจบแล้วท่านพระอาจารย์วังจึงได้พูดขึ้นดังๆว่า ผีตาโดมารับบุญเอานะชาวบ้านเขาอุทิศให้แล้วและต่อจากนี้ไปจงไปผุดไปเกิดเสียตามบุญตามกรรมของตนอย่ามาสิงสู่อยู่ที่วัดนี่จะเป็นบาปเป็นกรรม สิ้นคำพูดของท่านพลันก็ปรากฏสิ่งที่น่าพิศวงขึ้นจู่ๆฟ้าก็มืดมัวไปทั้งวัดและเกิดเสียงประหลาดดังตูม ชาวบ้านนาสิงห์ทุกคนที่อยู่ในพิธีได้เห็นผีตาโดตัวดำทะมึนโผล่ขึ้นมาและยืดตัวสูงขึ้นสูงขึ้นจนท่วมหลังคาศาลา ชาวบ้านตกใจแตกคือมานั่งตัวสั่นอยู่รอบพระอาจารย์วัง ผีตาโด ผีตาโดมาแล้ว หลายคนร้องด้วยความกลัว ไม่ต้องกลัวญาติโยมไม่ต้องกลัว พระอาจารย์วังปลอบญาติโยมให้สงบอกสงบใจ ผีตาโดปรากฏร่างให้เห็นอยู่ครู่หนึ่งก็หายไปฟ้าก็สว่างขึ้นดังเดิม ไปแล้วละเขาไปเกิดแล้วต่อจากนี้ไปจะไม่มีเหตุการณ์ที่น่ากลัวให้เห็นอีก ท่านพระอาจารย์วัง ฐิติสาโรพระภิกษุนูและคณะธุดงค์พักโปรดสาธุชนชาวบ้านนาสิงห์อยู่3 วันจึงอำลาออกเดินธุดงค์ต่อไป และนับแต่นั้นอาถรรพ์ผีวัดร้างที่บ้านนาสิงห์ก็สูญหายไป ท่านพระอาจารย์วังรูปนี้ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2496 เมื่อท่านมรณภาพแล้ว พระอาจารย์โง่นโสระโยและคณะลูกศิษย์อื่นๆได้นำอัฐิของท่านไปบรรจุไว้ที่เจดีย์บนหลังถ้ำชัยมงคลภูลังกาจังหวัดหนองคาย เรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ผีวัดร้างบ้านนาสิงห์จึงได้ถูกเล่าสืบต่อกันมาจนปัจจุบัน สาธุ ขอกราบนมัสการหลวงปู่วัง ฐิติสาโรด้วยความเคารพ สาธุ สาธุ สา ธุ